นี่ก็อยู่กับแอดนะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศเช้านี้ที่บขส.สุรินทร์นะครับท่ามกลาง พายุฝนนะครับผมก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผมที่จอดอยู่ก็เป็นรถโคราชนะครับผมสาย274นะครับผมสุรินทร์ราชสีมานะครับผมบรรยากาศเช้าๆที่บขส.สุรินทร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นพายุเข้านะครับสายฝนก็ให้บริการอยู่ตอนนี้ก็เป็นรถขอนแก่นนะครับผมสาย281นะครับผม สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับมหาสารคามปลายทางขอนแก่นนะครับวิ่งทุกวันนะครับตั้งแต่ 4:30 นะครับผมจนถึงบ่าย 3:15นะครับผมใครที่จะใช้บริการนะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับผม อันนี้ก็มีรถนะครับ ที่ให้บริการอยู่ตอนนี้นะครับผม บรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับท่ามกลางสายฝนนะครับผมชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนี่ก็เป็น3ล้อปั่นนะครับผมก็ ให้บริการเหมือนกันนะครับผมมีบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมแต่อาจจะพาเดินชมรอบๆนะครับ บรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็มีตู้หลายบริษัทนะครับที่ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนส่งจำกัดวาปีเดินรถนะครับโลตัสพิบูลทัวร์สวัสดีสุรินทร์รุ่งเรืองทัวร์เชิดชัยทัวร์ศรีมงคลทัวร์นะครับผม รถร่วมสาย274นะครับผมสุรินทร์ขนส่งนะครับนี่ไป101นะครับ สมบัติทัวร์นะครับผมชินเกียรติโคราชนครชัยแอร์นะครับผมที่ให้บริการนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับนอกจากนี้แล้วก็มีรถตู้นะครับ รถตู้ไปช่องจอมไปรัตนะนะครับผมก็ให้บริการเหมือนกันนะครับผมใครจะ เดินทางกับรถโดยสารรถตู้ไปรัตนะไปช่องจอมไปสนมนะครับ ไปจอมพระนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม นี่ก็เป็นรถ ไปโคราชนะครับผมสาย563มีบัตร มีรถตู้สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนะนะครับผมให้บริการ บรรยากาศนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว สายฝนนะครับผม นี่สาย563นะครับก็ไปเส้นจักราชห้วยแถลงลำปลายมาศนี่ก็ไปขอนแก่นนะครับผม อ่ะก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผมก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับผม วันนี้ก็พายุเข้านะครับผมช่วงนี้พายุเข้านะครับก็ ฝนตก ตลอดเลยทั้งวันแน่เลยครับวันนี้นะครับผม ก็ระวังสุขภาพด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผม บรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับ ก็ใกล้จะถึงเทศกาล ปีใหม่แล้วนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับจะจองตั๋วรถไปที่ไหนยังไงนะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะไปที่ไหนยังไงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม สายฝนนะครับ ใครที่เข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ